พระธรรมกาลาเทีย พระธรรมแห่งเสรีภาพในพระคริสต์พระธรรมกาลาเทียเป็นจดหมายที่อัครทูตเปาโลเขียนถึงคริสตจักรในกาลาเทีย จดหมายฉบับนี้กล่าวถึงความจริงที่สำคัญของข่าวประเสริฐ โดยเน้นว่าความรอดของเรามาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือความพยายามของเราเอง เปาโลเริ่มต้นด้วยการยืนยันสิทธิอำนาจแห่งการเป็นอัครทูตของเขา และกล่าวปกป้องข่าวประเสริฐแท้จากผู้ที่บิดเบือนที่พยายามสอนว่าความรอดจะเกิดขึ้นได้นอกจากความเชื่อในพระเยซูแล้วต้องทำตามธรรมบัญญัติด้วย เปาโลยืนยันอย่างหนักแน่นว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่โดยการกระทำของเราเอง ตลอดพระธรรมเล่มนี้เปาโลเน้นย้ำถึงเสรีภาพที่เรามีในพระคริสต์ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์หรือธรรมบัญญัติแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่มีชีวิตในพระเยซูคริสต์ซึ่งเสรีภาพนี้เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงนำทางเราและทำให้เราเกิดผลของพระวิญญาณอันได้แก่ความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนพระธรรมกาลาเทียท้าทายให้เราตรวจสอบชีวิตและความเชื่อของเราว่าเรากำลังพึ่งพาความพยายามของตนเองเพื่อให้ได้ความโปรดปรานจากพระเจ้าหรือเรากำลังวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างเต็มที่ไว้วางใจว่างานของพระคริสต์ในการชำระบาปของเรานั้นเสร็จสิ้นแล้วบนไม้กางเขนในฐานะ christian เราถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตในเสรีภาพที่พระคริสต์ทรงจัดเตรียมไว้ให้เมื่อเรามั่นใจในความชอบธรรมที่พระเยซูประทานให้แก่เราแล้วก็ขอให้เราดำเนินชีวิตใหม่โดยการพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้เรายึดมั่นความจริงแห่งข่าวประเสริฐไว้และดำเนินชีวิตในฐานะบุตรของพระเจ้าส่องแสงของพระคริสต์เข้าไปในโลกที่ต้องการความรักและการไถ่ของพระเยซูขอพระเยซูคริสต์ผู้ประทานเสรีภาพและพระคุณแก่เราทรงอวยพระพรคุณครับ